พร้อมเหลา
ลึกลงไปใต้มหาสมุทรมีสัตว์หน้าตาแปลกประหลาดมากมายที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อน นักวิทยาศาสตร์ยังคงค้นหาสิ่งมีชีวิตในโลกใต้น้ำอย่างไม่มีวันสิ้นสุด หากย้อนกลับไปเมื่อ 300 ล้านปีก่อน ในยุคที่สัตว์น้ำมีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ทำเอานักวิทยาศาสตร์งุนงงและสงสัยกับลักษณะที่แปลกประหลาดของมัน และนี่คือ Tully Monster Tullimonstrum หรือ Tully Monster สัตว์น้ำอายุ 300 ล้านปีที่เคยถูกผู้เชี่ยวชาญเข้าใจว่ามันเป็นหนอนหรือไม่ก็เมาลัสอยู่ช่วงหนึ่งจากฟอสซิลที่ดูนุ่มนิ่มของมัน จึงไม่น่าแปลกใจที่บางครั้งมันจะถูกเรียกว่า Tully Monster ซึ่งได้มาจากการนำชื่อของผู้ค้นพบฟอสซิลฟรานซิส ทัลลี่ และตามด้วย monster เพราะความแปลกประหลาดของมัน Tully Monster มีชีวิตอยู่ในสมัยเพนซิลเวเนียนและคาร์บอนนิเฟอรัส แต่สุดท้ายก็สูญพันธุ์ไปและถูกค้นพบฟอสซิลเมื่อปี 1958 บริเวณมาซอนครีกในรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกา ถึงแม้ว่า Tully Monster จะเป็นสัตว์ขนาดเล็กโดยมันมีขนาดแค่ประมาณ 14 นิ้ว และตัวที่เล็กที่สุดที่มีการค้นพบขนาดเพียง 3 นิ้วเท่านั้น แต่มันก็มีความโดดเด่นจนสะดุดตาผู้พบเห็นอย่างจมูกยาวที่ยื่นออกมาเป็นงวง และปากที่อยู่ปลายงวง พร้อมฟันซี่เล็กๆ 8 ซี่ที่ช่วยในการขูดและกัดกินอาหารของพวกมัน เราจะเห็นว่ามันมีครีบแนวตั้งอยู่หนึ่งคู่ แต่นั่นเป็นเพียงการประกอบร่างจากการสันนิษฐาน เพราะว่าผู้เชี่ยวชาญพบฟอสซิลของครีบหลังอยู่แยกจากส่วนอื่นๆ ส่วนตรงตาทั้งสองข้างจะยื่นออกด้านข้างไม่ได้ติดอยู่กับตัวแบบฉลามหัวค้อน และมันก็ใช้รูปแบบตาแบบนี้ในการมองหาเหยื่อรอบด้านแบบ 360 องศาอีกด้วย นอกจากรูปร่างหน้าตาภายนอกที่ดูแปลกประหลาดแล้ว ฟอสซิลของ Tully Monster ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ซึ่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังงงงวยกับฟอสซิลที่คลุมเครือของมัน ประเด็นที่น่าสงสัยสำหรับนักวิทยาศาสตร์หลักๆจะมีอยู่ 3 ประเด็น ประเด็นแรกก็คือการค้นหาคำตอบว่า Tully Monster คือสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลังกันแน่ โดยก่อนหน้านี้พวกมันเป็นสัตว์ที่สร้างความประหลาดใจให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก เพราะจากรูปร่างหน้าตาภายนอกมันก็ดูเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังทั่วไป แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ พวกเขาก็พบว่าจริงๆ แล้วเจ้า Tully Monster มันไม่ได้มีลักษณะที่เหมือนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆ สักเท่าไหร่ นั่นเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญพบฟอสซิลที่เหมือนจะเป็นกระดูกสันหลังของมัน แต่ดันมีแถบสีอ่อนพาดอยู่ไม่เหมือนกระดูกสันหลังทั่วไปทำให้บางคนคิดว่าหรือนี่จะไม่ใช่กระดูกสันหลังแต่เป็นทางเดินอาหาร หรือถ้าสิ่งนี้เป็นกระดูกสันหลังจริงๆ ก็คงเป็นกระดูกสันหลังที่ผิดปกติ หรือยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือโดยปกติแล้วสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังจะมีสังกะสีและทองแดงอยู่ในเมลาโนโซม ซึ่งเป็นเม็ดสีในร่างกาย แต่ทองแดงนี้ดันไม่เหมือนกับทองแดงในเมลาโนโซมของเจ้า Tully Monster ผู้เชี่ยวชาญจึงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่า Tully Monster จะต้องอยู่ในหมวดสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แต่ในท้ายที่สุดเมื่อผู้เชี่ยวชาญศึกษาอย่างละเอียดแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าเจ้า Tully Monster เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและชิ้นส่วนที่เคยมีการถกเถียงกันน่าจะเป็นไขสันหลังที่ยังไม่ได้วิวัฒนาการเหมือนไขสันหลังของสัตว์ในปัจจุบัน ประเด็นต่อมาเนื่องจาก Tully Monster มีหน้าตาที่แปลกประหลาดคือมีงวงยาวยื่นออกมาก่อนจะเป็นปากแหลมๆทำให้ผู้เชี่ยวชาญสงสัยว่าจะมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่เหมือนกับ Tully Monster หรือใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับมัน ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเยลที่มีชื่อว่าวิกตอเรียแมคคอยและทีมงานคนอื่นๆได้ยกข้อสันนิษฐานหนึ่งขึ้นมาว่า Tully Monster อาจจะเป็นบรรพบุรุษของ Lamprey ก็ได้เพราะลักษณะของการมีงวงยื่นออกมาเหมือนๆกัน หลังจากตั้งสมมติฐานแล้วพวกเขาก็นำฟอสซิลของ Tully Monster ไปเปรียบเทียบกับสัตว์อื่นๆอีกมากมายถึง 2,000 สปีชีส์และหนึ่งในนั้นก็มีปลา hagfish ซึ่งมีปากแหลมคล้ายๆกับ Tully Monster ด้วยเหมือนกันจนสุดท้ายก็ได้ข้อสรุปว่า Tully Monster มีความเกี่ยวข้องกับ Lamprey สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังที่อยู่ร่วมกับไดโนเสาร์มากที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหมด โดย Lamprey นั้นเป็นสัตว์ที่ยังดำรงเผ่าพันธุ์มาจนถึงยุคปัจจุบัน พวกมันมี rudimentary backbone คล้ายๆกับ Tully Monster มากที่สุด เพียงแต่ว่า rudimentary backbone ของ Tully Monster ไม่ได้วิวัฒนาการต่อจนกลายเป็นกระดูกสันหลังหรือ vertebral column เหมือนของ Lamprey และก็สูญพันธุ์ไปแล้วด้วย สุดท้ายสิ่งที่ยังเป็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับ Tully Monster ก็เป็นเรื่องการใช้ชีวิตทั่วไปของมันอย่างการกินอาหาร โดยการตรวจสอบจากฟอสซิลของ Tully Monster ผู้เชี่ยวชาญไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่น่าจะเป็นเหยื่อของ Tully Monster จึงได้มีการตีความไปต่างๆนานาว่าพวกมันอาจจะกินสัตว์อื่นๆ เช่นแมงกะพรุน กุ้ง หรือแมงดาทะเล เพราะในบริเวณที่ Tully Monster อาศัยอยู่ก็เป็นที่อยู่ของสัตว์เหล่านี้เหมือนกัน หรือไม่ก็กินพืชน้ำหรือซากพืชซากสัตว์เป็นอาหารนั่นเอง ถ้าพูดถึงสัตว์ที่คล้ายกับ Tully Monster แล้ว นอกเหนือจาก Lamprey ก็ยังมีโอพาบิเนียหรือโอพาบิเนียรีเกลิสสัตว์น้ำที่มีชีวิตในช่วงแคมเบรียนยุคแพลีโอโซอิกหรือประมาณ 505-487 ล้านปีก่อน เรียกได้ว่าอยู่มานานกว่า Tully Monster ซะอีก โดยลักษณะของโอพาบิเนียคือมีลำตัวที่ยาว มีครีบหาง ซึ่งมีแฉกแยกข้างละ3แฉก และสิ่งที่ทำให้โอพาบิเนียคล้ายกับ Tully Monster มากๆ ก็ตรงที่พวกมันมีสิ่งที่คล้ายงวงและก้านของดวงตายื่นออกมา เพียงแต่โอพาบิเนียไม่ได้มีฟันเหมือน Tully Monster แต่บริเวณที่ควรเป็นฟันของพวกมันถูกแทนที่ด้วยอวัยวะที่คล้ายเงี่ยง ซึ่งมีประโยชน์เพื่อใช้ในการหาอาหาร แต่ถึงอย่างนั้นโอพาบิเนียก็ไม่ได้มีความใกล้ชิดกับ Tully Monster มากเท่ากับ Lamprey เพียงแค่หน้าตาของพวกมันดูคล้ายกันเล็กน้อยเท่านั้นเอง การถกเถียงเรื่องความเกี่ยวข้องของ Tully Monster กับสัตว์อื่นๆก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะมีการสรุปว่าพวกมันมีความใกล้ชิดกับ Lamprey มากที่สุดก็ตาม นักวิจัยหลายคนยังตั้งข้อสันนิษฐานว่าลักษณะบางอย่างของ Tully Monster ก็คล้ายกับสัตว์อีกหลายชนิด โดยเฉพาะดวงตาที่มีลักษณะที่เรียกว่า cup eye ซึ่งคล้ายกับดวงตาของสัตว์ในไฟลัมมอลลัส เช่นหมึก หอยทาก และหอยกาบ เป็นต้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฟอสซิลของ Tully Monster จะสร้างความมึนงงให้กับผู้เชี่ยวชาญขนาดนี้ แต่ละอย่างที่พวกเขาสันนิษฐานกันมาก็ดูมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเจ้าสัตว์ตัวนี้กันบ้าง กว่าที่ผู้เชี่ยวชาญจะสามารถสรุปได้ว่า Tully Monster เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลัง และมีความใกล้ชิดกับ Lamprey พวกเขาก็ต้องปวดหัวในการค้นหาคำตอบจากฟอสซิลที่คลุมเครือของมันอยู่นาน ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ้านี่อีก หรือแม้แต่ข้อมูลที่ผู้เชี่ยวชาญเชื่อในตอนนี้ก็อาจจะถูกลบล้างในวันใดวันหนึ่งก็เป็นได้